ไม่รู้ว่าจะพอร้องกันได้ไหม อยากรู้ว่า ร้องกันได้ดังขนาดไหนอยากคือไม่ต้องสนใจว่าผมจะได้ยิน ไม่สนใจเลย
ใส่เต็มนะใส่เต็มใส่เต็มใส่เต็ม
คนที่ไม่ได้มาก็อิจฉา เราอาจจะได้เล่นแค่เพลงเดียวแต่ว่าวันนี้เราทำให้มันเต็มที่นะ มีความสุขร่วมกัน ยังไงช่วยมือกีตาร์ผมด้วยเพราะเขาอกหัก
ใช่ใช่
เห็นเก้าอี้แล้วรู้สึกว่า ใน MV เขาชอบมีเต้น
นี่เลย ซาวยังไม่ได้ครับ เดี๋ยวมีอีกเพลงหนึ่งเดี๋ยวให้ซาวอีกเพลง เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ก่อน
รายการเข้า
รู้ว่าแรงขนาดไหน
แตก
ได้นะพี่ พอสัมภาษณ์พี่ก็แต่งด้วยเลยก็ได้พี่ ติดครับ
ซาวเลยครับ ให้ซาวเลยให้ซาวเลย
โอเค
ซาวเลยครับ เดี๋ยวสลับ MV ครับยาว
เอาแบบใหม่นะ
เดี๋ยวไม่มีค่ะหลังมีแบบ
วันนี้เราไป ครับว่า ไปเพลงของเราแล้วใจแค่ไหนไม่ได้ครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ข้างหน้าเซ็นเตอร์พอยต์นะครับผมเป็นตึกทางซอยลาซา มาเปิดเพลงที่แรกคือ ขึ้น SOS ครับผม
รู้สึกว่าเพลงไกลแค่ไหนใต้ปล่อยออกมามีคนฟัง เพราะว่าเนื่องจากมันปล่อยมานานแล้ว
ที่ออกให้เขาซาว
ปล่อยเพลงอื่นมามันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามัน มากเท่าไหร่ รู้สึกว่ามันเป็นอีกแล้วสาวเฉยเอาพี่ออกมา รวมได้เลยครับพี่ ไม่กลับแล้ว
เช้าไม่ดีหน่อยพอนั้นไม่ยอมตื่นใจมันอยากจะฝันต่อ ที่มีใจทั้งที่มีเธอคิดอะไรมากพอ คิดถึงเธอคิดถึงทุกลมหายใจเธออยู่ไปก็หายใจไม่พอใจ เธอเป็นคนทำให้ใจของฉันเต้นแรงขนาดนั้นได้ยังไง ความคิดถึงมันทุกข์ทนทำให้คนคิดถึงฉันหยุดมันไม่ไหว ความคิดถึงมันคับใจทำให้ฉันคิดถึงเธอหยุดใจไม่ไหว ขอเสียงหน่อยแล้ว ไม่รู้ว่าใจเธอเขาทำได้ก็ชื่นใจฉันไม่บอกกัน แต่คิดถึงกันก็ดีไปถ้าไม่ใช่ก็แย่เลยเธอไม่ต้องเฉลยเลย แต่คิดถึงเธอคิดถึงทุกลมหายใจเธอไม่ต้องหายใจไม่คอยมา เธอเป็นคนทำให้ใจของฉันเต้นแรงจะขาดแล้ว ได้ยังไง ความคิดถึงมันสูงสนทำให้คนคิดถึงกันหยุดมันไม่ไหว ความคิดถึงมันบ้าใจทำให้ฉันคิดถึงเธอหยุดใจไม่ไหว ห้ามหัวใจไม่ได้เลย Yeah, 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 yeah. เสียงมาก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  ความคิดถึงมันสูงสนทำให้คนคิดถึงกันหยุดมันไม่ไหว ความคิดถึงมันบ้าใจทำให้ฉันคิดถึงเธอหยุดใจไม่ไหว ความคิดถึงมันสูงสนทำให้คนคิดถึงกันหยุดมันไม่ไหวทำไม่ได้ทำไม่ได้ความคิดถึงมันบ้าใจทำให้ฉันคิดถึงเธอหยุดใจไม่ไหว ไม่น่าถึงขนาดนี้ ได้คิดถึงทุกคืนวันได้คิดถึงทุกเวลาฉันได้คิดถึงเธอ
น่าจะได้แล้วครับ เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าไม่สะดุดขาตั้งไมค์จะโอเคหมดเลย ครับ ทุกอย่างโอเคแล้ว สะดุดละโอเค เมื่อกี้มีเสียงแค่นี้ใช่ไหมผมจะได้กลับถูก หรือว่าที่มากันไม่กี่คนเนี่ยมีเสียงร้องแค่นี้ หรือว่าเป็นเพราะว่านั่งอยู่ก็เลยมีเสียงร้องได้แค่นี้ บอกผมด้วย
พี่ปอนเหลือกี่นาทีคะ นาทีนึงค่ะ
ได้ครับพี่
เช้าที่เตียงนอนฉันบอกเขาไม่ยอมตื่นใจมันอยากจะ ฉันไม่เคยที่มีใจ ฉันที่มีเธอไม่เคยก็ คิดถึงเธอคิดถึงทุกลมหายใจเธอรู้ไหมหายใจไม่ค่อย เธอเป็นคนทำให้ใจของฉันเต้นแรงขนาดนั้น ได้ยังไง ความคิดถึงมันทุกคนทำให้คนคิดถึงกันหยุดมันไม่ไหว ความคิดถึงมันจับใจทำให้ฉันคิดถึงเธอหยุดใจไม่ไหว ขอเสียงคนโสดไปแล้ว ฉันไม่รู้หัวใจเธอแต่ว่าเธอเป็นชื่อใครฉันไม่อยากจะถามหรอก ที่ฉันก็ดีไปไม่ใช่ก็แย่เลยเธอไม่ต้องเฉลยหรอก เธอเป็นคนทำให้ใจของฉันเต้นแรงขนาดนั้น ได้ยังไง ความคิดถึงมันทุกคนทำให้คนคิดถึงกันหยุดมันไม่ไหวทำไม่ได้ทำไม่ได้ความคิดถึงมันจับใจทำให้ฉันคิดถึงเธอหยุดใจไม่ไหว ห้ามหัวใจไม่ได้เลย ทุกคนทำให้ฉันคิดถึงกันหยุดมันไม่ไหว ความคิดถึงมันจับใจทำให้ฉันคิดถึงเธอหยุดใจไม่ไหว ความคิดถึงมันทุกคนทำให้ฉันคิดถึงกันหยุดมันไม่ไหว ความคิดถึงมันจับใจทำให้ฉันคิดถึงเธอหยุดใจไม่ไหว บอกว่า มีหยดเองแล้ว